ดัน STREET FOOD ไทยให้ไกลทั่วโลก กับ STREET BOX THAI STREET FOOD นั้นมีบทบาทสำคัญสำหรับประเทศไทย เพราะเป็นวิถีชุมชนในการค้า สร้างงาน สร้างอาชีพ และยังเป็นส่วนสำคัญของการท่องเที่ยวในไทย ทั้งสร้างรายได้ให้คนในประเทศ ซึ่ง STREET FOOD ยังเติบโตไปได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งมาจากนักท่องเที่ยวที่ติดใจเสน่ห์ของอาหารริมฟุตบาท จนสถานีข่าว CNN ยกย่องให้ไทยเป็นประเทศที่มี STREET FOOD ที่ดีที่สุดในโลกติดกัน 2 ปีซ้อน เราเสนอการทำธุรกิจ STREET BOX THAI ที่จะช่วยขยายตลาดของ STREET FOOD ไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศและต่างประเทศ จากการเอาอัตลักษณ์ความเป็นไทยซึ่งนำอาหารพื้นบ้านต่างๆ นำมาทำเป็นแพคเกจจิ้งในรูปแบบกล่องอาหารที่ง่ายต่อการรับประทาน และสามารถสั่งให้ส่งถึงบ้านแม้ในยุค Work from Home และยังมีความสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งคือ การทำอาหารที่เราจะส่งวัตถุดิบและวิธีการทำให้ถึงบ้านคุณ ให้สามารถประกอบอาหารตามเมนูที่คุณต้องการได้ มีอาหารหลากหลาย ทั้งผัดไทย หอยทอด ส้มตำ ยำ และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังตอบโจทย์ทั้งคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ และคนต่างประเทศที่ถึงแม้ไม่ได้มาไทย ทั้งไม่ได้มาจากการเกิดโรคระบาด ก็ยังสามารถกินอาหารของไทย และได้ลองทำอาหารของไทย ซึ่งจะคงอนุรักษ์ความเป็นไทยและรสชาติความเป็นไทยเอาไว้ โดยวัตถุดิบมาจากคนในประเทศ จากชาวบ้านเกษตรกรไทยนั่นเอง STREET BOX THAI ยังมี QR Code บนกล่อง ที่สามารถดูประวัติความเป็นมาของอาหาร STREET FOOD ไทยได้ สามารถเลือกดูเมนูอาหารเป็นพื้นที่ต่างๆ ได้ตามเมืองสำคัญ เช่น เชียงใหม่ เยาวราช พัทยา หาดใหญ่ ซึ่งมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นต่างๆ และยังสามารถเชื่อมต่อกับแว่น VR ได้ ที่สามารถเห็นบรรยากาศตลาด STREET FOOD ของไทยได้อีกด้วย STREET BOX THAI สามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆผ่านแอป Uber Eats Amazon Alibaba หรือแอปต่างๆ ในการซื้อขายของในต่างประเทศ ซึ่งง่ายต่อการเข้าถึงและยังสะดวกอีกด้วย STREET BOX THAI หวังว่าการนำอาหาร STREET FOOD ของไทย จะช่วยผลักดัน STREET FOOD ของไทยให้ขยายไปในต่างประเทศได้มาก STREET FOOD ยังเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของคนในชุมชนของไทย ที่นำอาหารประจำพื้นที่มาสร้างเป็นเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก็คือความเป็นไทยที่ทรงคุณค่า